สุดยอดครับตัวนี้นะครับ ครับสวัสดีครับผม Golf music shop นะครับมีลำโพงนะครับสไตล์วินเทจมาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงกันนะครับ ว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวให้น้องแอดมินนะครับ ต่อสายไฟสักครู่บอกก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ เสียบปลั๊กไฟนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับผม หรือว่าลูกค้าจะต่อ DC 12 โวลต์ก็ได้นะครับ 12 ถึง 24 โวลต์นะครับ ต่อใช้งานได้นะครับ จะนำไปใส่ในรถยนต์ รถไถ
The Bluetooth device is ready to pair.
รถแมคโครนะครับ ก็ ใช้งานได้หมดเลยนะครับ มีบลูทูธนะครับตัวนี้แล้วก็มีรีโมทคอนโทรลแถมมา 1 อันนะครับ ตัวนี้เป็นดอกขนาด 6.5 นิ้วคูณ 2 นะครับผมแล้วก็แหลม 2 นิ้วนะครับ 1 คู่นะครับ พร้อมนะครับ แอมขยายนะครับ มีช่องเสียบไมค์2ช่อง มีแอคโคนะครับ ตัวนี้ก็ร้องคาราโอเกะกันได้เลยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาลองทดสอบระบบเสียงกันเลยครับ ตอนนี้ก็ได้เพลงมาทดสอบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเร่งเสียงนะครับ จะมีปรับเบสนะครับปรับเบสได้นะครับนี่ปรับเบสตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับเสียงแหลมนะครับ โอ้โห นะครับ พลังเสียงดีมากเลยนะครับตัวนี้ เบสแน่นๆกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็มาใหม่นะครับ เพิ่งจะมาลองฟังเสียงพร้อมกับลูกค้านะครับ ในคลิปวันนี้เองนะครับ
จีวัน มอเตอร์
สุดยอดครับตัวนี้นะครับ ครับก็คุณภาพเสียงดีๆแบบนี้นะครับ ราคานะครับ บอกเลยนะครับ จับต้องได้แน่นอนนะครับ ทั้งชุดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มีรีโมทคอนโทรลมีสายไฟให้นะครับ 1,990 บาทนะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ดอกขนาด 6.5 นิ้วเบิ้ลนะครับ เป็นลำโพงสไตล์วินเทจแบบนี้นะครับ สามารถทักแชทสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มาโชว์ความสวยงามประมาณเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทักด่วนเลยครับ